อาหารเหล่านี้มีส่วนช่วยในการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนได้ดีมากทำให้ผิวดูแน่น firm กระชับ อยากหน้าเด็กกว่าอายุจริง สิบ ปีนะคะ ทาน สี่ สิ่งนี้ช่วยได้แน่นอน
ครูพี่แอนเรียนจบหลักสูตร Skin Care and Repair กับ Healthy Eating จาก Harvard Med School นะคะ
ถ้าเราอยากดูเด็กขึ้น ผิวดีขึ้น สุขภาพดีจากภายใน แค่เลือกอาหาร สี่ กลุ่มนี้ก็ดูเด็กขึ้นได้ สิบ ปีแล้ว หนึ่งก็คืออาหารที่อุดมไปด้วยคอลลาเจนนะคะ เป็นอาหารที่ใกล้ตัวหาได้ง่ายมาก อย่างเช่น ไข่ส้มโอ น้ำซุปกระดูกค่ะ อาหารเหล่านี้มีส่วนช่วยในการกระตุ้นให้ร่างกายสร้างคอลลาเจนได้ดีมากทำให้ผิวดูแน่น firm กระชับ ข้อต่อของเราก็จะแข็งแรงไปด้วยค่ะ ช่วยเสริมสุขภาพกระดูกไปพร้อมๆกันเลย อย่างที่สองคืออาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงค่ะ ได้แก่ผักผลไม้หลากสี เช่น ทับทิม บลูเบอร์รี่ แล้วก็องุ่นนะคะ สาร antioxidant ในอาหารเหล่านี้เนี่ยนะคะ จะช่วยลดการอักเสบ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และทำให้ผิวของเราดูสดใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะ อย่างที่สามค่ะก็คืออาหารที่อุดมไปด้วยโอเมก้าสามนะคะ ดีทั้งต่อผิวแล้วก็สุขภาพในระดับเซลล์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะกอกเกรดดีนะ หรือว่า extra virgin olive oil นะคะ โอเมก้าสามเนี่ยจะช่วยลดการอักเสบบำรุงหัวใจ แล้วก็เสริมความแข็งแรงให้ร่างกายแบบยั่งยืนค่ะ อย่างที่สี่คืออาหารที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับลำไส้ค่ะ เพราะถ้าลำไส้เราแข็งแรงนะจำไว้เลยร่างกายและผิวของเราก็จะแข็งแรงตามไปด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่นกะหล่ำปลีดอง กระเทียม หน่อไม้ฝรั่ง อาหารเหล่านี้ช่วยปรับสมดุลลำไส้เสริมภูมิคุ้มกัน ถ้าทานครบทั้ง สี่ กลุ่มนี้นะเป็นประจำนะคะ ผิวจะสดใสระบบภายในแข็งแรง และช่วยให้เราดูเด็กขึ้นได้อย่างแน่นอนไม่ต้องไปพึ่งครีมแพงๆเลยค่ะ อยากหน้าเด็กกว่าวัยอย่าลืมกดติดตามช่อง Ann Care Slot ของครูพี่แอนนะคะ ช่องดูแลสุขภาพที่จริงใจและเหมาะสำหรับทุกคน